สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง่ายๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราที่หลายคนเนี่ยอาจจะกำลังมองข้ามไปนะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของสุขภาพสำหรับคุณผู้ชายนั่นเองนะคะ วันนี้หนุ่มๆห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เรียกว่ามีหลากหลายโรคหลากหลายสาเหตุกันเลยนะที่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยนะคะ เกิดความวิตกกังวล มีความไม่มั่นใจนะคะ และอาจจะส่งผลถึงการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอีกด้วย จะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้น วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ไขข้อสงสัยต่างๆนะคะ ในเรื่องราวของปัญหาสุขภาพคุณผู้ชายแน่นอนค่ะ ท่านนี้มาอยู่แล้วค่ะ ดร.ณัฐพล โพวิจิตรนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยระดับโลกจากสถาบัน NSPI ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.แหมวันนี้เรียกว่ามาคุยกันเรื่องสุขภาพของคุณผู้ชายโดยตรงกันเลยนะต้องเชิญดร.มาเลยนะคะเรียกว่าปัจจุบันนี้มีสุขภาพของคุณผู้ชายในปัญหาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการภาวะมีบุตรยากนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ รวมไปถึงเรื่องของอาการต่อมลูกหมากโต
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นผู้ชายใครว่าสบายก็ไม่ใช่นะคะดร.เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ขอเกิดเป็นผู้ชายอีกนะฮะ
ดีกว่าใช่ไหมคะ
ไม่ต้องท้อง <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ มาพูดถึงเรื่องแรกเลยสำหรับภาวะการมีบุตรยากค่ะดรค่ะสมัยนี้เนี่ยหนุ่มๆสมัยนี้เหมือนมีภาวะนี้เกิดขึ้นกันค่อนข้างสูงมากๆเลยมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
ครับ ครับ ครับครับ มันมีหลายสาเหตุครับ
ค่ะ
ประการแรกเลยเนี่ยอาจจะเกิดความบกพร่องของฮอร์โมนนะฮะการบกพร่องของฮอร์โมนก็ทำให้มีการบุตรยากได้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็บางทีอย่างเป็นก็เรียก hypogonadism
ค่ะ
คือไอตัว แล้วก็อย่างหนึ่งคือน้ำเชื้อเนี่ยมีปริมาณเชื้อสเปิร์มน้อยหรือบางทีเกิดจากฮอร์โมนบางตัวเช่นเป็นไทรอยด์
อืม ค่ะ
นะฮะไทรอยด์ก็เลยทำให้อ้วนก็เลยทำให้มีบุตรยากด้วย
อืม อ
นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าเราอาบน้ำเราไปแช่ในอ่างน้ำอาบน้ำบ่อยๆนะที่น้ำร้อนเนี่ยนะฮะ
ืม ค่ะ ค่ะ อาบน้ำร้อน
นั่นนะก็ทำให้เชื้อสเปิร์มไม่แข็งแรง
อ๋อก็เกี่ยวด้วยเหรอคะดร
ก็เกี่ยวข้องด้วยครับเกี่ยวข้องด้วยและอีกหลายปัจจัยตั้งแต่การที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะฮะเช่นดื่มเหล้าจัดดื่มบุหรี่จัดก็ทำให้ภาวะการมีบุตรยากเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีก
อืม อืม อื ม
ครับแล้วยังมีอีกหลายปัจจัยเลยครับที่เรายังต้องกังวลการบุตรยากอย่างเช่นโรคบางโรค
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากโรคไทรอยด์แล้วโรคเบาหวาน
อืม
ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ทำให้มีบุตรยากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชายหลายคนเนี่ยค่อนข้างกังวลกันเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของภาวะนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรียกว่าอีกหนึ่งอาการนะคะที่หลายๆคนกังวลแล้วก็เห็นว่าชายไทยหรือว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะด้วยสำหรับเรื่องของอาการต่อมลูกหมากโต
โอ้เป็นกันเยอะมากครับ
ใช่ไหมคะดร ค่ะสาเหตุของการที่ทำให้มีอาการต่อมลูกหมากโตนี่มันมีสาเหตุยังไงบ้างคะดร
โอ้ดีมากเลยครับเริ่มจากตัวเอนไซม์ตัวหนึ่งเรามีเอนไซม์ก็เรียก 5 alpha reductase มันจะมี
อืม
type 1 type 2 type 3 อันนี้เป็น
อืม
type 2ชนิดที่
ค่ะ
2นะครับไอเอนไซม์ตัวนี้จะมาจับรวมตัวกันกับฮอร์โมนของผู้ชายคือเทสโทสเตอโรนแล้วพอรวมตัวปุ๊บมันกลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนกับว่า di ก็คือมีไฮโดรเจนกรุ๊ปเนี่ย2ตำแหน่ง
อืม
จากที่มีตำแหน่งเดียวกันเป็น2ตำแหน่งในเทสโทสเตอโรนก็เลยจะเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนไอตัวเนี้ยก็จะทำให้ต่อมลูกหมากมันโต
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับการที่ว่าต่อมลูกหมากมันโตขึ้นมาปั๊บอย่างนี้ฮะ พอคือเรามีกระเพาะปัสสาวะ
อืม
จากนั้นนะครับเราก็จะมีสาย ท่อปัสสาวะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสายท่อปัสสาวะออกมาลูกหมากก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ท่อปัสสาวะไอ้ตรงนี้2อันพอมันโตขึ้นนะครับมันก็จะบี
อ๋อ ค่ะ
บท่อนำส่งปัสสาวะเนี่ย ท่อนำส่งนี้ใช้ร่วมกันทั้งเรื่องของสเปิร์มด้วยนะครับที่ลำเลียงสเปิร์มด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ท่อพอมันแคบลงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้น้ำปัสสาวะที่มันเคยไหลสะดวกอ่ะมันก็ไหลลำบากขึ้น
อืม อืม
พอมันแคบลงแรงบีบก็ต้องมากขึ้น
อืม
ไอ้เนี่ยพอแรงบีบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโดยธรรมชาติ ไอ้ตัวกระเพาะมันต้องแข็งแรง
ค่ะ
นั่นก็คือพอแข็งแรงขึ้นผนังของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็จะหนาขึ้น พอมันหนาขึ้นเป็นไงฮะ พอมันหนาขึ้นมาเนี่ยน้ำปัสสาวะก็ลดลงเพราะว่าพื้นที่มันเล็กลง
อา ค่ะๆ
ใช่ไหมฮะเล็กลงก็เลยทำเราพอเล็กลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้พอมันบีบตัวบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งมันต่อมลูกหมากโตคือมันจะฉี่บ่อยเพราะมันเก็บได้น้อยลง
อืม
พอหนักๆเข้าไปอีกเนี่ยบางทีปัสสาวะมีอยู่นิดเดียวแต่ก็เรียกว่าเซนส์หรือไวมันไวมากขึ้น
อืม
มันก็จะบีบตัวทันทีอ้าว
อืม
เพิ่งถ่ายเพิ่งฉี่เมื่อกี้ลุกมาฉี่อีกแล้วเหรอ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้นี่ มันเกิดจากสภาวะของต่อมลูกหมากโตื
อ ม
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้อาการแบบไหนคะที่บ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงแล้วกับการเป็นต่อมลูกหมากโตคะดร
โอ้อันนี้ประการแรกเลยนะครับเวลาเราไปฉี่นะฮะผู้ชายเราไปยืนฉี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือปกติถ้าตอนยังหนุ่มอยู่นะครับไปยืนฉี่ปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยมันพุ่งปู๊ดออกไป
อา
แล้วก็นั้นปัสสาวะในความแรงก็จะเยอะ
ค่ะ
แต่พอเราอายุเริ่มมากขึ้นมันก็จะเบาลงพอเบาลงไปฉี่ปุ๊บเหมือนว่าเราจะฉี่เสร็จแล้ว
อืม
อ้าวมันยังไม่หมดนี่
อืม
พอเก็บเสร็จปุ๊บมันลดหน่อยกางเกงในจะเหม็น
อืม
เพราะมันนึกว่าเราหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วบางทีสังเกตดูสิครับว่า ถ้าเราเข้าห้องออกในห้องผู้ชายรวมนะฮะเราจะรู้เลยคนนี้เป็นต่อมลูกหมากโตเพราะว่าหนึ่งฉี่จะลกอยู่ข้างนอก
อืม อ๋อ
ครับคือมันไหลไม่แรงเลอะเทอะอยู่ข้างนอกใช่ไหมอันนี้จะมองเห็นได้ชัดเลย
ค่ะจะเลอะเทอะหน่อย ค่ะ อ้อ
แล้วอันที่สองก็คือว่าฉี่บ่อยมาก
อืม
นะฮะฉี่บ่อยนี่ไม่ใช่แค่ต่อมลูกหมากโตนะครับอาจจะเกิดปัญหาของโรคบางโรคอีกก็ได้แต่นี่เราเช่นเบาหวานเราพูดเผื่อไว้นะครับแต่ถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กลางคืนเนี่ย มีบางคนฉี่ถึง10 ครั้ง
ในกลางคืนเนี่ยเหรอดร
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
โอ้โฮ
ทุกๆครึ่งชั่วโมง
ค่อนข้างถี่มากเลยนะคะ
ถี่มากเลยครับแต่มันก็ทำให้เราเสียเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาตื่น
ค่ะ อืม
พอตื่นเสร็จปุ๊บกว่าจะกลับมานอนหลับได้นึกภาพไหมฮะ
นั่นน่ะสิคะ
มันไม่ใช่อัตโนมัตินะพอนอนแล้วมันหลับไม่ใช่บางคนคิดโน่นคิดนี่ทั้งคืนไม่ต้องนอนกัน
อา ใช่ อืม
เนี่ยมันส่งผลเสียเยอะมากครับ
ค่ะ เนาะเรียกว่ามันก็ส่งให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้อีกหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะอาการต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะมีอาการหรือว่าโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นที่สามารถแทรกเข้ามาได้บ้างไหมคะดร
อ๋อมีครับ
ค่ะ
โรคแทรกซ้อนของมันอันแรกเราเห็นคือการมีบุตรยากเมื่อกี้ที่ผมพูดตอนต้นไปแล้วนะครับพอเราไม่ได้นอนไม่ได้หลับเนี่ยสิ่งที่ตามมาเราจะเครียด
อ๋อค่ะ อืม
ประสาทเอ่ย
เครียดค่ะ
แล้วก็สุขภาพต่างๆโรคที่ต่อเนื่องอย่างอื่นมันตามมาเยอะแยะหมดเพราะร่างกายเราไม่สมดุลไม่แข็งแรงแล้วอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือจากสาเหตุตรงเนี้ย
ค่ะ
จากที่เราแข็งแรงพอนี้พอเป็นปุ๊บคนเราแทบไม่ได้นอนเนี่ยสังเกตดูสิครับ
ค่ะ
รุ่งเช้าขึ้นมาไม่
โอ้โฮ
สดชื่นแล้วต่อมาพอทิ้งนานๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะ
ค่ะ อืม
โรคจิตโรคประสาทตามมาเยอะแยะไปหมด
อืม
ครับ
หลายๆท่านพอฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วนะคะดรพอจะมีคำแนะนำสำหรับท่านที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วหรือเปล่าคะ
ครับคำแนะนำตัวก็คือว่าโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นโรคธรรมชาติของผู้ชายก็ว่าได้เพียงแต่มันจะเกิดเร็วเกิดช้าแต่ทุกคนก็จะประสบปัญหานี้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะทุกคนนอกเหนือจากนั้นนะครับในการปฏิบัติตัวเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีโอกาสเป็นที่ช้าลงนะครับก็คือเรื่องตั้งแต่อาหาร
ค่ะ อืม
เราไม่ควรจะทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือมันน้ำมันสูงควรจะทานพวกเน้นเป็นทางผักผลไม้ให้มันมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็คือว่าเราอาจจะต้องใช้
อ๋อ ค่ะ อืม
อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรบางอย่างเข้ามานะครับในแง่ของการรักษาคุณแป้งครับมันมีหลายวิธีนะครับบางคนก็จะใช้วิธีว่าอาจจะใช้ยา
ค่ะ
แผนปัจจุบันนะครับเช่นยาที่มาก็เรียกว่าเป็นตัว inhibit ของเอนไซม์
อืม
5 alpha ที่ผมพูดตรงนี้ก็เรียก
ค่ะ
reductase inhibitor ยากลุ่มพวกนี้มันก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้วิธีผ่าตัด
อืม
นะครับการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้หายตลอดชีวิตนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าต้นเหตุมันจริงๆมันไม่ได้แก้ผ่าตัดคือหมอจะไปทำให้มันเล็กลงแค่นั้นเองแต่เล็กลงเนี่ยอาการสาเหตุที่ทำให้มันโตขึ้นยังคงอยู่
อืม ค่ะ
มันก็โตขึ้นมาอีกบางคนผ่ามาแล้วต้องมาผ่าซ้ำอีก
อื
นะครับอันนี้
ม
ก็ไม่ได้หมายความว่า มันผ่าทีเดียวแล้วจบแล้วมีการเสี่ยงต่อการผ่าเพราะการติดเชื้อก็มีสูง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยที่ผมเองก็เป็นนะครับผมเองก็เป็นเนี่ยที่ผมใช้ประจำคือผมใช้สมุนไพร
อ๋อ
ครับใช้สมุนไพรเราเนี่ยมาในแง่ของการ บำบัดตัวนี้มันก็สามารถช่วยได้เยอะมากครับ
อืมค่ะที่ดรบอกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยนะคะ
ใช่ครับเป็น ทางเลือกเป็นทางเลือกอันหนึ่ง
ค่ะ
ก็สารสำคัญ ในผักผลไม้เราที่มีนะฮะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเริ่มตั้งแต่ไอตัวไลโคปีน
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศไลโคปีนไม่ใช่มีเฉพาะในมะเขือเทศนะครับมีในพืชอีกหลายๆตัวเช่นฟักข้าวก็มีไลโคปีนสูง
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะแต่เราต้องทานให้เป็น
ค่ะ
ต้องทานให้เป็นคนส่วนใหญ่อย่างนี้คุณแป้งครับเข้าใจว่าไลโคปีนเนี่ยอยู่ในมะเขือเทศก็ไปกินน้ำมะเขือเทศไป
อากินน้ำมะเขือเทศค่ะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ไอตัวไลโคปีนจากการศึกษาและวิจัยของเราเนี่ยพบว่าไลโคปีนส่วนใหญ่มันอยู่ตรงผนัง ระหว่างส่วนของเปลือกบางๆที่ติดอยู่ตรงส่วนนี้ส่วนใหญ่
อ๋อ
ภายในเนื้อมันมีน้อย
ค่ะ
ครับเนี่ยตรงนี้เพราะที่เราไปกินน้ำมะเขือเทศและกินซอสมะเขือเทศเนี่ยคือเขาจะกวานเอาแต่เนื้อมัน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเข้าใจเราไม่ต้องใช้มะเขือเทศทั้งลูกก็ได้แล้วก็ใช้ตรงส่วนนี้มาสกัด
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วแบบนี้ควรจะทานในรูปแบบไหนให้ได้คุณค่ามากที่สุดคะ
จริงๆแล้วควรจะทานในรูปของผลิตภัณฑ์ที่มีการสกัด
อา
นะฮะแล้วสกัดแล้วก็เราก็แยกตรงส่วนไลโคปีนเนี่ยเอาออกมาใช้ครับนอกจากนั้นก็มีสารบางตัวติดไว้ด้วยเช่นกลุ่มแคโรทีนนะแคโรทีนที่อยู่ในเม็ดมะเขือเทศหรือต่างๆเนี่ยตัวเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยทั้งสิ้น
อืม อื
ครับ
มค่ะแล้วสำหรับเรื่องของการรับประทานนี่ต้องทานยังไงคะดร
ผมก็จะทานในแง่ของการเสริมเข้าไปก็คือจะทานเราดูโดสเป็นหลัก
อืม
นะครับคือถ้าคิดว่าถ้าเราเป็นตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเราอาจจะทานแค่เม็ดเดียวลองดูซิ
อืม
ถ้าเม็ดเดียวรู้สึกว่าจากการฉี่ของเรามันดีขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องทานเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยเม็ดเดียวยังเอาไม่อยู่เรากินเป็น2เม็ดซิ แล้วอาจจะทิ้งช่วงเวลาเช้ากลางวัน แล้วอาจจะเพิ่มก่อนนอนเพราะส่วนใหญ่ปัญหาก่อนนอนจะมีเยอะผมจึงจะเน้นการทานคุณจะทานก่อนนอน
อืม ค่ะ
ครับจะทานก่อนนอนในกรณีว่าทานมากน้อยเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย
อืม
ที่ผมใช้อยู่ก็คือ1เม็ด3เวลาก่อนนอนเม็ด3ก่อนนอนเนี่ยผมก็สามารถเอาอยู่แล้วผมก็ 60กว่าแล้ว
อืม อืม อ๋อค่ะ
<laughs> ครับ
ก็เรียกว่านอกจากจะดูแลสุขภาพแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของ สารสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติก็ถือว่าค่อนข้างจำเป็นมากๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับครับครับ
ค่ะแล้วดรค่ะนอกจากวันนี้จะมาคุยกับดรแล้วนะคะวันนี้คุณผู้ชมค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะเรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะที่เรียกว่าจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงนะคะเป็นคนที่มีอาการต่อมลูกหมากโตอีกด้วยนะคะจะมาพูดคุยกันถึงอาการที่เขาเป็นนะคะแนวทางที่เขาใช้ในการรักษาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะขอต้อนรับเลยค่ะคุณดรุณบุญเสริมนะคะสวัสดีค่ะก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้คุณดรุณแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ ผมดรุณบุญเสริมครับ ปัจจุบันอายุ 58 ปี และทำอาชีพขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะเห็นว่าคุณดรุณเองเนี่ยก็คือมีอาการของต่อมลูกหมากโตอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นอาการต่อมลูกหมากโตอะคะ
ครั้งแรกขับรถแท็กซี่ส่งผู้โดยสาร แต่ปัจจุบันนี้มันปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครเนี่ย
โอ้โหติดมากค่ะ
มันติดมาก เลยทำให้เราแบบว่าเวลาจะปัสสาวะทีเนี่ย มันต้องนั่งรถนานๆใช้เวลานาน
เออ
อันนี้บางทีครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่าจะส่งผู้โดยสารได้
อืม ค่ะ
เลยทำให้เรา มันมีอาการปวดปัสสาวะแล้ว มันกั้นบ่อยครับกั้นปัสสาวะแบบทุกวันทุกวัน
เออ
จนเราเนี่ย มันต่อเนื่องทุกวันทุกวันนานๆเนี่ยมันรู้สึกปวดท้องปวดท้องแล้วก็
อืม
จะปัสสาวะทีก็ไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย
เออค่ะ
ขับรถไปก็ไม่มีห้องน้ำไม่รู้จะจอดยังไงผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ต้องกั้นปัสสาวะทุกวัน
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันสะสมแล้วคราวนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาการ ต่อมลูกหมากโตมันเป็นยังไง
อ่าไม่รู้ว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ
คราวนี้ ครับ พอดีไปปัสสาวะในห้องน้ำแล้วมันปัสสาวะ เพิ่งจะปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันไม่สุดอะครับ
เออ
ก็ปิดกระปลอยอย่างเงี้ย เวลาพอเดินออกมายังไม่พ้นจากห้องน้ำเลยอ้าวปวดอีกแล้ว
ปวดอีกแล้วเออ
มันก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร แล้วคราวนี้พอ ต่อมาเรื่อยๆก็มันรู้สึกปวดแสบ ปวดแสบแล้วก็เจ็บอยู่ใต้ลูกอัณฑะของเรา
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ลองไปว่ามัน เราก็ขับรถก็ไม่มีเวลาด้วยจะไปหาหมอ
อืม
พอ ต้องหาเวลาแบบให้มันว่างที่สุดอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยไปหาหมอดูทีว่าไปตรวจความดันด้วย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรก็เลยถามหมอเขาหมอก็บอกว่า
อืม ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นเป็นต่อมลูกหมาก
โอ
เขาก็บอกอย่างนี้ผมก็ว่าเอามันอันตรายไหมบอกว่า
้ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าไม่อันตรายแต่ต้องรักษาต่อเนื่อง
อืม
ว่าอย่างนี้เอาผมก็เลยมานั่งขับแท็กซี่เหมือนเดิมก็ไม่คิดอะไรมาก ก็เลย ขับไปวันๆนั่นแหละไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ไปหาหมออีก
อืม
หมอก็ไม่ได้ให้ยามาทานอะไรก็เพียงแต่แนะนำบอกว่า ดูแลสุขภาพของเราแต่นี้อาการของเรามันไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ยิ่งทำมันก็ยิ่งแบบ มันทรมานอ่ะ
ค่ะ
มันเจ็บบ้างแสบบ้าง
อืม
เราไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแบบนี้คุณอรุณเองมีอาการแบบนี้อยู่นานแค่ไหนคะ
ก็ มันเป็นเกือบเป็นปีเหมือนกันนะครับครับเพราะว่า
เป็นปีเลยเหรอคะ โอ้
เราก็แบบไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าวันๆก็ขับแต่แท็กซี่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ขับแต่แท็กซี่ก็หาแต่ตังค์อย่างเดียวบางทีก็ไม่มีเวลา
ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่ได้ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
แบบว่ามาเจอใน YouTube นี่แหละ
ค่ะ
ตรงกับเราที่ว่าเราเป็นอยู่
อืม
ผมก็เลยมานั่งดูทักทีดิมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เลยมาเปิดดูครับ
ค่ะ
ผมจะดูหาดูสมุนไพรมาทานดูอย่างเงี้ย
อืมค่ะแล้วหลังจากที่ได้ทดลองทานตัวสมุนไพรไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกนะโทรสอบถามทางตัวแทนนี่แหละ เอาสักกล่องหนึ่งก่อนดีกว่ามั้ง
อืมเอามาลองก่อน
950 บาทอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
ก็เลยก็ขอซื้อกล่องหนึ่งก่อนลองมาทานดูผมก็ลองทานดูสัก2-3 วัน คราวนี้รู้สึกว่าอาการปวดแสบของเราน่ะ มันก็เริ่มทุเลาขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ปัสสาวะนี่ก็ยังปัสสาวะแบบว่าขัดๆอยู่
อืม
แต่อาการปวดแสบปวดร้อนเนี่ย ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เจ็บลูกอัณฑะอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ ดีขึ้นใช่ไหมคะ
พอซื้อมาอีกกล่องหนึ่งก็อาการก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว
อ้อ
ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
อาการปวดปัสสาวะ ก็มันก็จะน้อยลง
ค่ะไม่ได้ปวดถี่เท่าเดิมแล้วค่ะ
ครับ ยิ่งกลางคืนแต่ก่อนผมก็7 ครั้ง8 ครั้ง
โอ้แทบไม่ได้นอนเลยนะคะ
บางที มันก็ไม่ได้หลับได้นอนเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดนะครับเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
จาก7 ครั้ง8 ครั้งเราก็น้อยลงน้อยลง
อืม
มันก็ดีขึ้นตามลำดับ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือสุขภาพร่างกายตอนนี้ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็อยากให้คุณดรุณนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงดีกว่าที่หลายๆคนอาจจะกำลังมีอาการแบบนี้อยู่เกี่ยวกับอาการของต่อมลูกหมากโตนะคะ
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ครับผม ถ้าท่านใดที่เป็นอย่างผมนะเป็น เรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกหมากโตอย่างผมเนี่ยผมก็ขั้นแรกนะผมว่าไปหาหมอก่อนก็ได้
อืม
ไปตรวจสุขภาพดูก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะทานสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ามั่นใจว่าถ้า
ค่ะ
ทางหมอทางแพทย์บอกว่าเราเป็น
อืม
เราก็ มันดูแลสุขภาพก่อนแต่ผมก็ขอแนะนำว่า สมุนไพรของ ท่าน ดร. มันเป็นสมุนไพรที่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราผมก็ว่าด
ค่ะ
ี ถ้าท่านเป็นอย่างผมผมก็อยากจะให้ลองทานดู เพื่อว่ามันจะหายจากโรคและการทรมานอย่างผมเนี่ย
อืม
หายขาดได้เหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่หายขาดจริงๆมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยบรรเทา
ค่ะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ดีขึ้นกว่าเดิมและการทำงานเราก็จะมีความสุข
ค่ะ อืม
และทำงานได้มีประสิทธิภาพ ดีขึ้น
อืม
ครับผมก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ท่านนี้อยากให้ดรฝากถึงคุณผู้ชายทางบ้านหน่อยอยากจะให้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็คือว่าในผู้ชายเราเนี่ยนะฮะ พออายุที่ผมพูดเป็นต้นแล้วว่าประมาณสัก50เนี่ย
อืม
ปัญหาของต่อมลูกหมากโตเราจะพบโดยทั่วไปนะฮะประมาณ 50% นะฮะ 50% พอสัก60เนี่ยบางทีเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
อาจจะถึง 60-70% เข้าไปเลยแต่พอ70นี่แน่นอน
ค่ะ
80-90% เลยเราหนีไม่พ้นแล้วการที่เราจะให้ตรงเนี้ย
อืม
ภาวะนี้มันลดลงนอกเหนือจากพันธุกรรมของเราที่เรามักจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกับอีกเรื่องนึงคือการออกกำลังกาย
ค่ะ
อันต่อมาคือ ไลฟ์สไตล์ที่เราใช้นะครับไลฟ์สไตล์ที่เราใช้เนี่ยเราพยายามลดไอ้พวกเหล้าบุหรี่ลงนะครับแล้วก็อันต่อมาอาหาร
อืม
นะครับเราไม่ควรจะทานอาหารที่มันมีน้ำมันเยอะๆนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มันมีสุขภาพดี
อืม
นะครับเช่นพวกผักผลไม้มันมากขึ้น
อืม
ครับแล้วรวมกับการออกกำลังกายครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมโดยเฉพาะคุณหนุ่มๆทางบ้านนะคะอย่าคิดว่าตัวเองอายุยังน้อยโอกาสเกิดโรคน้อยหรือเปล่านะคะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะแล้วก็หมั่นตรวจเช็คร่างกายดูนะคะว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าข่ายมีความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้ก็เรียกว่าได้พูดคุยกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะแล้วก็คุณดรุณเองก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยนะคะยังก็เรียกว่าคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะสุขภาพของเรานะคะต้องหมั่นดูแลรักษานะคะให้ร่างกายแข็งแรงกินอาหารให้มีประโยชน์นะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครมีอาการเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะหานะคะเป็นแพทย์ทางเลือกสมุนไพรไทยของเราเนี่ยหลากหลายตัวเลยนะคะก็ลองหารับประทานกันดูกันละกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ และในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรห้ามพลาดนะคะติดตามได้เลยค่ะในรายการ Health Check Up ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง CCI Health Club นะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โหก็เรียกว่าเล่า